เอาละครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเหล่าเซนทั้งหลาย รวมถึงสมาชิกกิลด์ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซนซากะ ซึ่งเป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับเกม Saint Seiya Awakening และมี plan จะทำเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่อง Saint Seiya หากใครไม่อยากพลาดเนื้อหาสนุกๆกับเหล่าเซนสุดเท่ก็กดติดตามไว้รอได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการสุ่มตัวละครตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ระดับ EX ที่มีชื่อว่าโพไซดอนเซราฟีน่านะครับ หรือว่าที่พี่ๆในกลุ่ม Saint Seiya Awakening Community Thailand นะครับ เรียกเขาว่าสาวบางโพนะครับผม ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนที่เห็นข่าวนะครับว่าตัวเซราฟีน่าตัวนี้นะครับจะเข้าเกมมาเนี่ย ผมนี่แบบนึกถึงตอนที่ไปอ่านมังงะเลยนะครับ สมัยที่อ่านในเว็บแล้วมันเป็นภาพสีๆนะครับผม บอกเลยครับว่าพอเห็นนางในมังงะแล้ว ผมนี่อยากคาดหัวเลยครับ
โอ้โหย แม่ เห็นแล้วอยากจะรัดหัวเหลือเกิน
ก็มังงะภาพนั้นนะครับ ก็ได้เอามาทำเป็นภาพ skill passive skill ที่ 4 ด้วยนะครับผมนี่ภาพนี้เลย สำหรับหินดาวนะครับ ที่ผมจะเอามาสุ่มในรอบนี้นะครับ บอกเลยนะครับว่าเป็นหินดาวที่มีจำนวนเยอะที่สุดเท่าที่ผมจะ สะสมมาได้นะครับ ตั้งแต่เล่นมาไม่เคยสะสมได้ถึง 1,000 ดวงเลย วันนี้แหละครับทุกคนเราจะมีการเจ็บจากการสุ่มกาชาน้อยลงนะครับ บางคนถามในกลุ่มว่า จะได้ตัวละครตามทีมเนี่ยต้องใช้ประมาณกี่ดาวนะครับผม คือเท่าที่ผมเห็นเนี่ย บางคนก็ 20 ดวงก็มาแล้วนะครับ 60 70 ก็มา แต่ว่าเฉลี่ยที่เห็นเนี่ยที่แบบเกลือๆกันก็จะประมาณ 200-5 ดวงนะครับ แต่ว่าในกรณีที่เทพที่สุดนะครับ ก็จะเป็นกรณีของเทพเต๋านะครับผม 770 ดวงจนรวมเศษครบอะครับทุกคน แล้วผมหวังว่าวันนี้นะครับ เราจะไม่เกิดเหตุการณ์เหมือนเทพเต๋านะครับ <laughs> เอาละครับทีนี้เราก็จะมาทำการสุ่มเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอหาดาวประจำตัวของเจ้าโพเซดอนเซราฟีน่าสักครู่นะครับ น่าจะชื่อกลุ่มดาวว่าเจ้าสมุทรนะครับผม น้องผมนะครับเคยสุ่มไปเมื่อตอนกลางวันนี้นะครับ บอกว่าอยู่ใกล้ๆดาวเคราะห์นะครับ ใกล้ๆผู้บัญชาการยมโลกน่าเจอแล้วโอเคนี่ มาดูกันนะครับว่าพอคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยจะขึ้นสีอะไรนะครับ ไอ้บั๊กหรือเปล่านะครับทุกคนแหมไม่มีสีฟ้าไม่เป็นไรนะครับผมทีนี้สำหรับสูตรในการสุ่มกาชาวันนี้นะครับ คือวันนี้ผมไม่ได้ดูฤกษ์ยามอะไรเลยนะครับผมก็คือเวลาว่างน้อยนะครับ มีเวลาก็จะสุ่มเลยนะครับทุกคนเอาละครับ ไม่รอช้าครับ10 ดวงแรก คือต้องบอกก่อนนะครับว่าจากคลิปก่อนนะครับ ผมมีประสบการณ์มาแล้วครับทุกคนคลิปก่อนเนี่ยหวังว่าจะให้ตัวมณีกรนะครับ ออกประมาณ400 ดวงนะครับ แต่เขาไม่ออกให้ครับ มันก็เลยแบบดาวๆนิดนึงนะครับผมคลิปนี้นะครับ ผมมีภูมิต้านทานจากคลิปก่อนนะครับทุกคน ผมเตรียมใจทำใจมาแล้วครับว่า ในคลิปนี้ผมอาจจะเหลือดาวประมาณ300นะครับทุกคนอ่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันครับ10ดวงแรก แต่ใดๆก็แล้วแต่นะครับทุกคนผมขอ รอให้ชื่อคนอื่นนะครับหายไปจากแถบแสดงความยินดีด้านบนก่อนนะครับทุกคน ครับ10ดวงแรกปุ๊บ โอ้โห ชื่อคนมาพอดี แม่ค้างด้วยไปครับ แม่ครับ คุณออยนะครับขึ้นมาพอดีเฮ้ยเซราฟีน่าออกอีกแล้ว เฮ้ยออกไวเกินไปไหมนะครับผมปึ๊บปึ๊บ10ดวงแรกของผมการันตีนะครับแคปิคอนชูล่า เดี๋ยวเอาไป up skill นะครับจะได้ฟันแรงๆสักหน่อยพอตีบอสนะครับผม แล้วก็ได้ชิ้นส่วน เซราฟีน่ามานะครับ โอเคครับดวงต่อไปนะครับผม1 2 3ไปครับปึ๊บ ชื่อยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า การ์ด สีแดงๆนะครับระดับ EX แล้วก็ชื่อเซราฟีน่าจะออกไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูทรงแล้วยังครับผม รู้ครับผมรู้ทันว่ามันต้องมาแนวนี้นะครับผมเราจะไปต่อเรื่อยๆเลยนะครับ ไปครับรอบที่3ชื่อคนขึ้นพอดีนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็เป็นโอกาสของผมแล้วนะครับ1 2 3ปึ๊บ ชื่อไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าการ์ดอาจจะขึ้นก็ได้นะครับทุกคนปึ๊บ ปึ๊บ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 นะครับ A B B A Guilty ไม่ได้ชื่อยูเซเลฮะแล้วเหรอ มาครับรอบต่อไปครับผม แค่นี้ยังทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับ <laughs> ไปต่อเลยครับ1 2 3ปึ้ม โอ้โห ชื่อออกยากนะครับแถบชื่อออกยาก มารอดูการ์ดกันนะครับ ปึ๊บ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 มา A มาแล้วสกิลล่า EO จัดไปนะครับ อัพ skill ต่อคาสะเอาไป up skill โอ้โหได้ชิ้นส่วนนะครับ5ชิ้น ก็โอเคอยู่ครับได้อยู่ครับผม ไปครับรอบที่6 1 2 3ปึ้ง ยังนะครับ ได้ชิ้นส่วนมา1นะครับผมไปครับรอบต่อไปปึ๊บ มาดิครับ น่าจะยังไม่ออกนะครับวันนี้ แม่ เดี๋ยวนี้เห็นเขาบอกว่าระดับ S ออกยากนะครับ60 70ดวงไม่ออกเลยสักตัว2บางคนสุ่ม100กว่าดวง200กว่าเนี่ย S ไม่ออกให้ตัวสักตัวเลยนะครับ รอบนี้ไปครับ1 2 3ปึ๊บ ไอ้ เอ้ย ก็มาดิครับปึ๊บโอ้โห S ยังไม่มาให้เลยนะครับ มาครับเดี๋ยวผมจะกดรัวๆไปเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่า ดาวมันเหลือเยอะอะครับผม ไปครับเจ้าสมุทร1 2 3ปึ้ม มาแล้วครับยินดีด้วยเตวิทโชคดีสุดๆจากการอัญเชิญตามทีมได้รับเซนระดับ S God Card เพกษัต โอ้โห อีเด็กขี้ พระเอก ไม่ได้ปั้นไม่ได้อะไรเลยนะครับ ตัวนี้ PVP ผมไม่ได้ใช้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเก็บไว้เป็นคอลเลกชันก็แล้วกันนะครับผม อัพ skill ให้เขาสักหน่อยนะฮะ โอเค ได้เพชรมาอีก30โอ้โหนาจิ double เอคาเคนไอแซคสวยงามครับ และตอนนี้แถบแสดงความยินดี ก็ได้ว่างลงอีกครั้ง เป็นโอกาสของข้าแล้ว1 2 3ปึ๊บ ไปครับ มาครับ มีตัวไหนจะให้ไป up skill อีกหรือไม่ปึ๊บมาสำเร็จที่3ดาวนะบวกชิ้นส่วนอีก3ครั้งต่อมาครับ โอ้โหชื่อคนขึ้นพอดีนะครับ พลาดเลยครับผม ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมอ่านของเขาดูก็ได้นะฮะ ยินดีด้วย 25 TA Pieces RI นะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เอาไป up skill เลย ไม่ได้ปงไม่ได้ปั้นนะครับ ตัว SS นะครับ ID ผมเนี่ย เดี๋ยวเอาไป up skill บ้างเล็กน้อยนะฮะสำหรับ ท่านเทพหลับนะครับธนาทอสเอ้ยฮิปนอต ถามว่าตัวนี้เก่งไหมนะครับ ผมว่าแก้ทางได้หลายตัวเลยนะครับผม มีตัวที่แพ้ทางฮิปนอตหลายตัวมากเลยนะครับ มาแบบไม่ทันตั้งตัว ไปฮะ1 2 3เอายินดีด้วย เตวิทโชคดีสุดๆ จากการอัญเชิญตามทีม ได้รับเซนระดับเอสกอตคอร์ไลบาโดโกโหย ก็โอเคนะครับ เอามา up skill สักหน่อยนะครับผม โดโกตอนนี้นะครับ ก็ถือว่า ใช้งานได้อยู่นะครับ เก่งมากเลยนะครับผม แต่ในอนาคตนะครับ มีแววนะครับ จะตก meta นะครับผม เริ่มแล้วเริ่มไม่มีคนใช้แล้วนะครับ เฮ้ สำหรับอาจารย์โดโกเราส่งไปเกือบ100กว่าดวงนะได้ S มา3ตัวไป2ตัวไม่รวมการตีนะครับผม ฮะไปต่อครับ อย่ารอช้าครับผม หนีเฮ้ย มาอีกแล้วอ้าวไม่ใช่ โอ้โห20นะครับ แอด ดอกจันแซมเอ็มนะครับ โชคดีสุดๆ จากการอัญเชิญตามทีมได้รับเซนระดับ S โกซิกนัดเดียวกัน ไม่แตกต่างกันเลยนะครับ ไม่แตกต่างกับผมเลย ขออนุญาตต่อคิวนะครับ1 2 3ปึ๊บ โอ้โห มาดูกันครับว่าสีตรงนี้จะมีการแดงขึ้นไหมปึ๊บปึ๊บ B A B A ขึ้นยูซีฮะปึ๊บโอเคครับผม สบายๆครับทีนี้ ไปต่อครับ1 2 3ปึ๊บ เจ้าสมุทรเฮ้ยเฮ้ยเดวิดเฮ้ยมาอีกแล้ว โชคดีสุดๆ จากการอัญเชิญตามทีมนะครับ ได้รับเซนระดับ S S เซอร์พีทเอเลียสชิออน ฮึบ หมัดร้อยมังกรสังหารสูง Stardust Revolution เสียงภาคเขาเป็นแบบนี้นะครับ ทุกคนถ้าใครย้อนไปดูในอนิเมะ แหม แหกปากคอแทบแตกนะครับทุกคน ตอนที่ผมดูตอนเด็กนี่แบบ ตลกมากเลยนะครับ เสียงคีออน 1 2 3ปุ๊บ ชื่อไม่ขึ้นนะครับ แต่มาลุ้นเผื่อว่าการ์ดจะขึ้นนะครับ ปึ๊บปึ๊บ B A โบเมเซจาบุซิลเวอร์เซนนะครับกับแบ็คเซนโอ้โห ไปต่อเลยครับ ดาวเราเยอะนะครับทุกคน1 2 3ไปครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดวิดอีกแล้ว เฮ้ย โชคดีสุดๆ จากการอัญเชิญตามทีม ได้รับเซนระดับ S อีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ที่จะให้ก็ให้เยอะนะฮะ แม่ อ่ะ มาดูครับว่าจะเป็นยังไง1 2 3ปึ๊บ ไปก่อนนะครับตอนนี้ ปึ๊บ B O ยูริ ยูริอัพเต็ม6ดาวนะ skill เต็มทุกอันแล้วเฮ้ยโอ้ซาอุดีนะครับผม น่าจะไปอัพ skill นะ ไปต่อครับเจ้าสมุทร1 2 3โอเคครับ ปึ๊บ B A B มี B กับ A นะ โอเคครับ ครั้งนี้แหละ จะขึ้นไหม1 2 3โอเคครับ ไม่รีบร้อนนะครับคลิปนี้ ปึ๊บปึ๊บ มันเป็นเหมือนเทพเต๋าหรือเปล่านะครับผม1 2 3ไป ปึ๊บ แม็กฟินิกอิกิยูริอิกิวาเลนไทน์นะแม็กฟินิกอีกแล้วโอเคครับ มาดูรอบนี้จะเป็นยังไงนะฮะ ถ้ามารอบนี้นี่แบบยิ้มเลยนะครับทุกคน เหลือดาวเพียบนะครับ เก็บไว้สุ่มเดือนต่อไปนะครับเวอร์โกอัศมิตานะครับทุกคนแหมอยากรู้เหลือเกินนะครับว่าตัวนี้จะเป็นสาย damage หรือว่าสาย control หรือว่าสาย support ทีมนะครับ ไปครับ1 2 3ครับ ซีฮอตบาร์อาร์เคไอแซค ปึ๊บมาริเนอร์มาเฮ้ยโอ้โหได้การตีทอรัสเอาดีกว่า เพื่ออะไรนะฮะ ลุงวัวเรา ไปครับ1 2 3ไป ปึ๊บอีกโอ้ได้นอต มาดิครับปึ๊บ ยังไม่หมดเท่านั้นนะ1 2 3ตอนนี้เกือบ200ดวงแล้วครับ ยังไม่ออกนะเฮ้ยยังถึง700เหมือนได้เต่าสิครับ หรือว่าเราควรเปลี่ยน ดาวดีนะครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับทุกคน1 2 3โอ้โห น่าจะไม่ออกนะครับตอนนี้ปึ๊บชื่อไม่ขึ้น มาต้องรอลุ้นให้ชื่อขึ้นอย่างเดียวแล้วล่ะครับ ทีนี้ถึงมีโอกาสได้ลุ้นนะฮะ มาครับเจ้าสมุทร1 2 3โอ้โห ชื่อไม่ขึ้นนะครับ ชื่อไม่ขึ้นแล้วต้องมาลุ้นต่อว่าการ์ดจะขึ้นไหม น่าจะไม่ขึ้นนะครับตอนนี้B ล้วน B ล้วนไม่มี A ไม่มี S ไม่มี SS ไม่มี EX ผสมนะฮะ ไปต่อครับ1 2 3โอ้โห ปึ๊บ ดีนะที่มีภูมิคุ้มกันจากคิมมานิกอน ไม่งั้นอกแตกตายแล้ว1 2 3โอ้ยยังนี่กดไปหลายรอบแล้วนะครับแหมแต่แสดงความยินดียังไม่ขึ้น Black Saint ไปต่อครับ1 2 3โอ้โห โอ้โห ปึ๊บ ชิริวแบ็กดากอนเวลโมเสสนะฮะเใครบอก rate เซราฟิน่าออกง่ายนะครับ น่าจะไม่ใช่กับ ID ผมนะครับทุกคน1 2 3ไป ลุ้นแบบชิวๆครับ1 2 3เดี๋ยวทีนี้ผมขอเปลี่ยนดาวบ้างนะครับไม่ออกให้สักที เอาเป็นแอเรียสแล้วกันนะฮะแอเรียส เอาเวอร์โก้ดีกว่า เวอร์โก้จะเข้านะครับเดือนหน้าขอเอาเวอร์โก้แล้วกัน เล็งไว้ที่ตรงนี้นะฮะสามเหลี่ยมเมอร์บิวด้านะครับผม สามเหลี่ยมทองคำเอ้ย มีชื่อคนขึ้นอย่าบอกนะว่าได้ สาวบางโพ ขอดูก่อนนะครับแป๊บนึง แอเรียสชิออนนะฮะเดี๋ยวขอต่อคิวเขาเลยนะครับผมไปครับ1 2 3โอ้โห โอ้โหยูซากะ1 2 3ไม่แต่แล้ว โอ้ตอนนี้เศษ59นะฮะ มีแววเหมือนเทพเต่า เฮ้ยเอาดีๆ เอาดีๆเวอร์โก้ดีๆ1 2 3โอ้โหว้าวว้าวว้าว โอ้โห การ์ดแดง นึกว่าจะมาแล้วนะครับได้อโลนมาแทน เก็บไว้ up skill แล้วกันนะฮะ
冥王の剣を引き抜ける者は
อ๋อเดินออกมาต้อนรับนี่ของคำนับหนึ่ง
それこそが冥王の。
แล้วก็กล้องก็ pan มาที่ดาบ จากนั้น เขาได้เอื้อมมือของเขา ไปจับด้ามดาบนั้น แล้วก็ทำการ ดึงมันขึ้นมาโอ้โหพร้อมกับ อัญเชิญยักษ์ขึ้นมาหนึ่งตนนะครับที่ข้างหลัง งออย่างเท่ พร้อมแล้วครับทุกคน1 2 3 1 2 3ขึ้นมา ขึ้นมา เฮ้ยใครบอกง่ายมา เปลี่ยนไปเป็นดาวเจ้าสมุทรเหมือนเดิมดีกว่า หายไปไหนละ ใกล้ๆผู้บัญชาการยมโลก กับดาวเคราะห์ อ่าฮะ เจอแล้ว1 2 3นะครับคนชื่อไม่น่าขึ้นแล้วนะฮะชื่ออะไรเป็นแค่ช่วงแรกเองนะครับผม ออกเถอะครับดาวเหลือน้อยแล้วเอ้ย มีแววนะเนี่ย1 2 3มาดูกัน เฮ้ยมีชื่อคนขึ้นเดี๋ยวบอกนะว่าเซราฟีน่าแซงหน้าเราไปก่อน ไอ้กอดคอร์นะอันโดเปด้า ไม่ต่างกันไม่ต่างกันครับเราสองคน ไปครับ1 2 3ปึ๊บ คลิปนี้ผมอาจจะพูดน้อยหน่อยครับเพราะว่าซุ่มแบบชิวๆครับผมทำอะไรเยอะ ก็ชิวเลยนะฮะ1 2 3โอ้ยทำไมไม่เป็นชื่อเราที่ขึ้นนะฮะ RVG โคเลยนะฮะ ซาอุดี โอเคโอเค สุ่มไปเรื่อยๆนะฮะไปครับ1 2 3ครับ โอ้โห เฮ้ย ตัวที่ไม่คาดฝัน
幼い頃のあの
แพนหอก
愚かにも私
ผมได้แพนหอกมาแล้วบอกเลยเจอในชิงผู้นำโคตรป่วนคราวนี้แหละที่ผมเอาไปป่วนพวกคุณบ้างนะครับ
私は忘れていたの
ลำบากใจทุกครั้งที่เล่นสาย control นะฮะกลัวจะโดนด่าครับกลัวจะทำให้คนอื่นหัวร้อนเฮ้ย
私の言葉は全て
งอ
ご意志から。
ตอนเด็กน้อยนี่ตายอย่างสวยนะครับ โหด มากนะครับ แต่สำหรับผมผมคิดว่าแผ่นเขาธรรมดาธรรมดามากเลยนะครับภาค Hades Inferno เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเตวิทโชคดีสุดๆได้รับเฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว นึกว่าจะตามรอยเทพเต่าซะแล้วนะโอ้ย น้ำตาจะไหล สุ่มไปเกือบหลับแล้วนะฮะ ไม่ออกให้สักตัวแม่อยู่ดีๆก็มาให้ โอ้ ตื่นเลยอ่ะเจอแบบนี้ นึกว่าจะแบบ300นึกว่าจะเหลือดาว300เหมือนมานิกอนนะ แม่ยังดี ยังดีนะฮะ ทีนี้แหละจะได้เอาไปรีวิวให้เทพเต๋าดูคนแรกเลยนะฮะ <laughs>
ブルーグラ
งอ นี่ โอ้ หมุนตัว 360 องศาอย่างเท่
私を目覚めさせ、
สวยมากจ้า
後悔させてやろう。
นี่ ควงสามงามซะด้วยนะ เอาละครับทุกคน ทีนี้ผมก็จะมาขอ สรุปผลประกอบการนะครับสำหรับ
神である私に勝てるとでも思っているのか？
สาวบางโพ นางนี้นะครับ ผมสุ่มดาวเริ่มแรกนะครับ ที่จำนวน 1,047 สุ่มไปจนได้สาวบางโพมาครอบครองนะครับ จนเหลือดาว 447 ดังนั้นผมใช้ดาวนะครับ ผมใช้ดาวในการสุ่มสาวบางโพตัวนี้
海王の名のもとに
ในคลิปนี้ ร
アトランティスを復活させてみせるわ。
วมทั้งหมดเป็น 600 ดาวถ้วนครับทุกคน ปรบมือสิครับรออะไร เรียกได้ว่าใกล้ถึงฝั่งฝันนะฮะ เกือบแล้วนะครับ อีกแค่ 170 ดวงเท่านั้น เราก็จะ เทียบเท่ากับเทพเต่านะครับ 770 ดวงรวมเศษแน่แซวเล่นครับแซวเล่น ก็ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด support เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ